สวัสดีครับ วันนี้ได้มีโอกาสนะครับมาร่วม งานทำบุญ เขาเรียกว่าทำบุญหา นะครับระหว่างทำบุญหากับ ทำบุญฉลองอัฐินะครับมันจะแตกต่างกันหน่อยหนึ่ง ถ้าเป็นการทำบุญฉลองอัฐิ ซึ่งจะมี อัฐินะครับของผู้ที่เสียชีวิตนะครับมาทำพิธีฉลอง เรานำไปบรรจุที่ เจดีย์ นะครับเขาเรียกว่าทำบุญฉลองอัฐิ แต่ในกรณีนี้นะครับเรียกว่าทำบุญหา ก็คือผู้ที่ ได้ล่วงลับไปแล้วนะครับอาจจะเป็นหลายๆปีผ่านไปนั่นแหละครับ ก็ขึ้นอยู่กับลูกหลานมีความพร้อมตอนไหน ก็จะมาทำบุญหากัน นะครับก็คือไม่ไม่ต้องเอา อัฐิออกมาจากเจดีย์นะครับ ก็คือขอให้มีรูปนะครับมีรูปของผู้เสียชีวิต หรือผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั่นแหละครับ เอามาตั้งเอามาเตรียมนะครับสถานที่ นะครับสิ่งที่จะต้องเตรียมรอทาง ก่อนที่พระสงฆ์จะมานะครับเราจะต้องมีความพร้อมบริเวณโต๊ะหมู่ นะครับโต๊ะหมู่ก็คือจะมีการ เชิญประธานนะครับจุดเทียนธูป เพื่อบูชาพระรัตนตรัยนั่นแหละครับ ก็คือเทียนนะครับเราจะต้องหาฉนวนมา ไม่ว่าจะเป็นธูปนะครับ ฉนวนก็คือใช้ยาหม่องกับสำลีนะครับสองอย่าง เอามาผสมให้เข้ากันแล้วก็ไปพันที่ที่ธูป แล้วก็ที่เทียนนะครับเวลาประธาน จุดเทียนธูปนะครับมันก็จะจุดง่าย แต่ถ้าเราไม่พัน เวลาจุดนะครับมันก็จุดยากนะครับกว่าจะจุดติดมันก็ ใช้เวลานานนะครับ ก็คือเราจะต้องอำนวยความสะดวกกับให้กับทาง เจ้าภาพนะครับสิ่งไหนที่ ช่วยได้นะครับทางไวยาวัจกรนะครับเขาก็จะพยายามช่วยเหลือกัน นะครับเพื่อความสะดวกของทาง เจ้าของบ้าน หรือว่าเจ้าภาพนั่นแหละครับเรียกง่ายๆคือเจ้าภาพภายในงาน นะครับก็คือเราต้องเตรียมให้แล้วเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการเดินสายสิญจน์ นะครับหรือว่าสิ่งของต่างๆเวลาพระสงฆ์มาถึงนะครับเราก็จะได้ทำพิธี อาราธนาศีล นะครับเพื่อ เพื่อขอศีลนั่นแหละครับ พระสงฆ์ก็จะให้ศีลแล้วก็ จะเริ่มพิธีกรรม นะครับเกี่ยวกับ การ ดำเนินงานนะครับในเรื่อง การทำบุญนะครับ การทำบุญหา โน่นนะครับก็จะมีรูปนะครับมีรูปของผู้ที่ ล่วงลับไปแล้วครับก็มาตั้ง มาตั้งก็เดินด้ายสายสิญจน์เอาไว้นะครับถึงเวลาพระสงฆ์ท่านก็จะได้ชักนิจาให้ นะครับแต่การทำบุญลักษณะนี้ไม่เหมือน ศพที่ตายใหม่ๆนะครับเพราะว่าศพตายใหม่ๆจะใช้พระสงฆ์จำนวนห้าสี่รูปนะครับ แต่กรณีนี้มันก็เหมือนกับงานมงคลนะครับเพราะว่ามีพิธีเจริญพุทธมนต์ นะครับเรียกว่างานมงคล การทำบุญหา ก็ต้องนิมนต์พระสงฆ์มานะครับจำนวนห้ารูป เพื่อมาทำพิธีกรรมในด้าน ศาสนาพิธีตรงนี้ให้ นะครับก็คือหลังจากท่านได้เจริญพุทธมนต์ นะครับก็จะได้ ทำพิธีนะครับ ทำบุญตักบาตร ทำบุญตักบาตรเสร็จก็ ทำพิธีถวายนะครับถวายภัตตาหาร นะครับตอนนี้ทาง พระสงฆ์นะครับท่านก็กำลัง เจริญพุทธมนต์นะครับในด้าน พิธีตรงนี้อยู่ นะครับก็รอ เวลาท่านสวด พาหุงนะครับเมื่อท่านสวดพาหุง ก็จะเริ่มทำ พิธีตักบาตรกัน นะครับเดี๋ยวติดตามชมนะครับทีละขั้นตอน นะครับถ้าเป็นการทำบุญฉลองอัฐิ มันก็จะยุ่งยากกว่านี้นะครับ ว่ามันต้องมีพิธีกรรมพิธีการนะครับหลายสิ่งหลายอย่าง อาจจะมีการเจริญพุทธมนต์เย็นนะครับอาจจะใช้เวลา ตอนเย็นนะครับนิมนต์พระสงฆ์พอตอนเช้าก็ นิมนต์พระสงฆ์นะครับมาทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหาร ทำพิธีฉลองอัฐิ หลังจากนั้นก็ จะไปที่วัดอีกนะครับไปที่วัดเพื่อทำพิธี บรรจุอัฐินะครับในเจดีย์อีกที่หนึ่ง นะครับก็จะหลายขั้นตอน แต่การทำบุญหาเนี่ยคือมีการฉลองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่ญาติพี่น้องพร้อมใจกัน ว่าจะทำบุญหาให้คนที่ล่วงลับไปแล้ว นะครับคือมันอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ
ตักเขาใส่จานยัง ไปดูดิเออไปดู
นะครับหลังจากพระคุณเจ้าท่านสวดพาหุง พวกเจ้าภาพนะครับลูกหลานก็จะมาทำ พิธีนะครับในเรื่องการตักบาตร หรือใส่บาตรนั่นแหละครับ ใส่บาตรให้ครบหมดทุกคนเลยครับ ใส่บาตรเสร็จก็ จะได้ทำพิธี ถวายนะครับเขาเรียกว่าถวายภัตตาหาร นะครับตอนนี้ก็คือ กำลัง ให้ญาติพี่น้องนะครับมา ทำพิธีใส่บาตรอยู่ คืองานแบบนี้เขาไม่ได้บอกแขกมากมายนะครับคือเอาเฉพาะ ในเครือญาติ นะครับในเครือญาติมี กี่คนมีเกมีกี่ครอบครัว นะครับเขาไม่ได้บอกบอกคนอื่นหรือว่าบอกชาวบ้าน เอาเฉพาะญาติพี่น้อง แต่กรณีบางคนนะครับที่ เขามีปัจจัยพอนะครับในการจัดงานทำบุญหา เขาก็จะมีการบอกแขกนะครับ บอกทั้งหมู่บ้านอะไรแบบนี้นะครับ นั่นคือคนที่เขาพร้อมนะครับพร้อมก็มี ความพร้อมทาง จตุปัจจัย ในด้านการดำเนินงานตรงนั้น แต่ว่ากรณีครอบครัวที่ ไม่ค่อยมีรายได้นะครับ เขาก็เลยเรียกว่าทำบุญตามอัตภาพ นะครับก็คือทำบุญแบบ ตามมีตามได้นะครับของ แต่ละ แต่ละคนนะครับ อาจจะไม่เหมือนกัน อันนี้เขาก็ทำง่ายๆนะครับ ทำเฉพาะในเครือญาติ เพราะว่าในครอบครัวนี่นะครับซึ่งมีผู้ที่ได้ล่วงลับไป เมื่อลูกหลานเขาพร้อมนะครับเขาก็จะมา ทำบุญหากัน ว่าช่วงแรกเขาก็ทำบุญฉลองไปเรียบร้อยนะครับบรรจุเจดีย์เรียบร้อยนั่นแหละ อย่างที่ผมรีวิวให้ดูตอนแรกๆนะครับจะมีเจดีย์ ในการบรรจุอัฐิ นะครับก็มีการทำบุญร้อยวันผ่านไปแล้ว แต่ตอนนี้มันก็ผ่านมานะครับหลายปีเขาก็ จะทำบุญหานะครับในทุกๆปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ ครอบครัวลูกหลานนะครับมีความกตัญญูนะครับต่อผู้ที่ ได้ล่วงลับไป ก็มาทำบุญอุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้นะครับผู้ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว
นี่นี่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวกระติกหน่อย
เออ
เอาเลยใส่เลย
เอานี่ดิเขาใส่ถุงไว้เหรอเนี่ย เนี่ยเอาข้าวเหนียวใส่ก็ได้ดิใส่เลย ยกไปทั้งกระติกน่ะใส่อันละไอ้นี่นี่ใส่เลยน่ะใส่ถุงที่เขาแพ็คไว้เอามาจากทางนู้นเลย เออนั่นแหละ
ไม่ต้อง
เออนั่นนั่นนั่นแหละ
หมดถุงเลยใช่ไหม
บาทละถุง ถุงละบาทละบาทเลยนั่นแหละมาเลย
บุญดา
เออ เดี๋ยวเอามาข้าวเหนียวไม่ได้ใส่ เออนั่นแหละใส่แค่เออมาเรื่อยๆ ละสุดท้ายก็ใส่เอออ๋อ
ให้แม่ทายให้ไหม ทายได้ไหม
เออนั่นแหละที่เหลือเอามาไว้นี่
เออให้พี่ทายให้ใช่ไหม
อืม
ใส่อยู่ใส่อยู่ เต็มไหมเต็มไหมเต็มบาทไหม ถ้าไม่เต็มกดข่าวไม่ใส่เลยลุงพวก
วานานุสริยะ เป็นการฟังอย่างสูงสุด ไม่มีการฟังใดๆ ที่เสมอเหมือน คราวที่ท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะพึงขวนขวายตั้งใจฟังให้สำเร็จประโยชน์ของตนต่อต่อนนี้ไปจะได้แสดงคุณบิดามารดา ชื่อว่าบุคคลที่ควรแก่เคารพนับถืออย่างยิ่ง ขึ้นชื่อว่า
นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใด นะครับพลาดพลั้ง ที่รู้ก็เท่าไม่ถึงการ นะครับก็ต้องกราบขอประทานอภัยนะครับเป็นอย่างสูง นะครับเพราะว่าผมเองก็ได้มีโอกาสนะครับมาร่วม ในการทำบุญหา นะครับซึ่งมี หลายๆท้องที่ท้องถิ่นนะครับก็ได้จัดทำในลักษณะนี้ นะครับแต่บางสิ่งบางอย่างครับมันพลาดพลั้งประการใด นะครับผมเองก็ต้องกราบขอประทานอภัยเป็นอย่างสูง นะครับก็มารีวิวให้พี่น้องครับได้ดูได้ชมกัน นะครับหลังจากเสร็จพิธีตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง นะครับก็จะเป็นการถวายจตุปัจจัยนะครับพร้อมกับสังฆทาน นะครับเพื่อเป็นการอุทิศบุญกุศลนะครับให้ผู้ที่ ล่วงลับไปแล้วนะครับจะได้รับ บุญรับกุศลนะครับจากญาติญาตินะครับที่ได้ทำบุญหานะครับในครั้งนี้ นะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องทุกๆท่าน นะครับที่ได้ติดตามนะครับ ให้กำลังใจโดยดีเสมอมานะครับขอขอขอบคุณ สวัสดีครับ เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายจะสิ้นกาลนานเทอญ ถวายเลย
อ้าวยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
เรอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเร
สวาก
วาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสา
ขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมา
สังฆังนะมา มิ
มิ
อาช่วยกันยก
เอาถวายอ่ะแต่ถวายแล้วเต็มทีนี่นะ
เออ
เออไป
เอาให้
ก็เลยถวายพร้อมกันนะ